นายบอลเป็นนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่5/3มีลักษณะสุภาพ เรียบร้อย และให้ความเคารพครูเสมอ มีความตั้งใจเรียนและพยายามพัฒนาตนเองอยู่เสมอ แต่เมื่อไม่กี่เดือนก่อน นายบอลมีลักษณะพูดน้อย และไม่ค่อยแสดงออกในห้องเรียน สังเกตได้ว่ามีความเงียบและขาดความมั่นใจ เชิญนั่งเลยจ้ะ ใช่นายบอลไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
ที่ครูเรียกเธอมาวันนี้ครูมีเรื่องอยากจะคุยด้วยครูอยากให้เธอเนี่ยทำใจสบายๆนะ
ได้ครับครู
ครูขอแนะนำตัวเองก่อน ครูชื่อครูฟา เป็นครูประจำห้องแนะแนว เธอรู้ไหมว่าห้องแนะแนวเนี่ยมีไว้เพื่ออะไร
ก็รู้ครับ ห้องแนะนำมีไว้ให้คำปรึกษานักเรียนในเรื่องของทั่วๆไปใช่ไหมครับครู
ใช่แล้วจ้ะ ครูแนะแนวมีหน้าที่ให้คอยคำปรึกษาให้กับนักเรียนให้คำแนะนำต่างๆ อีกทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องเพื่อน หรือว่าเรื่องส่วนตัว ก็สามารถมาปรึกษาได้ และแน่นอนว่าเธอไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องที่เราคุยกันจะเป็นความลับแน่นอน ที่ครูเรียกเธอมาวันนี้เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยครูเห็นเธอเนี่ยไม่ค่อยสดใสเลย เธอมีอะไรอยากเล่าให้ครูฟังไหม
อืม
เธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ไม่มีใครทำอะไรเธอได้ เชื่อใจครูนะ เรื่องที่เราคุยวันนี้มันจะเก็บเป็นความลับแน่นอน
คือว่าช่วงเนี้ยครับเพื่อนเขา ชอบแกล้งผมเพื่อนเขาชอบล้อว่าผมเนี่ยพูดไม่ค่อยชัด เพราะว่าเวลาผมพูดในห้องเรียนหน้าห้องเรียนอะไรพวกนี้เพื่อนเขาชอบล้อว่าผมพูดไม่ชัดครับครู
อืมครูเข้าใจนะ มันต้องเป็นเรื่องที่ทำให้เธอเนี่ยเสียความมั่นใจมากๆแน่เลย เธอพอช่วยเล่าให้ครูฟังได้ไหมว่าเพื่อนเขาล้อเธอว่าอะไรบ้าง
เพื่อนบางคนอะครับเขาชอบเลียนเสียงเวลาที่ผมพูดด้วยหรือเวลาที่ผมตอบคำถามอะครับ แล้วก็เขาก็หัวเราะกันซึ่งมันทำให้ผมอายมากเลยครับครู
ฟังดูแล้วครูรู้สึกเห็นใจเธอนะ การที่เธอถูกล้อแบบนั้นน่ะ มันทำให้เธอรู้สึกยังไงบ้าง
อืม ผมโกรธพวกเขานะครับอีกทั้งผมก็อายด้วยแล้วก็เสียใจด้วยแต่ผมก็พยายามที่จะไม่ แสดงออกให้พวกเขาเห็นครับ
อืมการที่เธอเนี่ยเลือกที่จะควบคุมอารมณ์แบบนั้น เธอเก่งมากแล้วนะจ๊ะ เพียงแต่ว่าเธอยังรู้สึกอึดอัดใจอยู่ใช่ไหม
อืมใช่ครับครูผมยังไม่กล้าพูดเยอะด้วย เพราะผมก็กลัวเพื่อนเขาจะหัวเราะผมซ้ำกว่าเดิมอีก
ครูเข้าใจนะ เวลาที่เราเนี่ยถูกล้อบ่อยๆ มันทำให้เราอะเสียความมั่นใจ อีกทั้งยังไม่กล้าแสดงออกอีกด้วย ครูอยากถามว่านอกจากที่เธอรู้สึกอาย เธอยังรู้สึกอะไรอีกบ้างไหม
รู้ผม รู้สึกว่าผมเป็นคนที่ ไม่เก่งอะไรเลยครับแล้วผมก็เป็นคนที่ไม่กล้าสู้กับใครด้วยครับครู
อืมครูได้ยินแล้วครูอยากให้เธอรู้ไว้นะว่าการที่เราเนี่ยพูดไม่ชัด มันไม่ได้หมายความว่าเราไม่เก่งเลยแล้วก็มันไม่ได้ทำให้คุณค่าของเราอะลดลงเลยนะ
อืมจริงเหรอครับครูผมรู้สึกว่า บางทีผมก็ด้อยค่ากว่าเพื่อนๆเขาอีกครับ
ครูขอยืนยันเลยนะว่าการที่เธอเนี่ย เธอมีคุณค่าเหมือนกันกับทุกเพื่อนทุกคนเลย ครูเนี่ยเห็นเธอตั้งใจเรียนมากแล้วก็มีความพยายามมากนะเพียงแต่ว่าการที่เธอพูดไม่ชัดเนี่ย มันสามารถปรับแก้ไขได้แล้วก็สามารถฝึกฝนได้นะ
ครับครูผมอยากแก้ครับแต่ ผมก็ไม่รู้จะแก้ตรงไหนดี ครูพอจะมีวิธีแนะนำผมบ้างไหมครับ
งั้นครูจะแนะนำให้เธอเองนะ อย่างแรกเลยเวลาที่เราฝึกพูดเนี่ยอาจจะฝึกพูดช้าๆแล้วก็ชัดๆหรือไม่ก็เราจะลองอัดเสียงตัวเองฟังเธอเคยลองบ้างไหม
ผมยังไม่เคยลองสักอันเลยครับครู
ดีไม่เป็นไรเลยจ้ะ งั้นครูอยากถามอีกว่าเธอมีเพื่อนสนิทอีกไหมที่คอยอยู่ข้างๆสักคน
อืม
เวลาที่เธอตอบคำถามเธอยังรู้สึกดีขึ้นไหม
ก็มีครับเขาเป็นเพื่อนที่ดีมากคนหนึ่งเลยครับ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อยได้คุยกันลึกๆแต่ผมก็ไม่ค่อยที่จะได้ปรึกษาเขาเท่าไร แต่ผมก็เชื่อนะครับว่าเขาจะคอยอยู่ข้างๆผม แล้วก็ผมรู้สึกว่า เขาเนี่ย ถ้าผมพูดอะไรไปเขาก็น่าจะพร้อมที่จะช่วยเหลือผมได้ตลอดเวลาครับ
ดีมากเลยจ้ะที่ยังมีเพื่อนที่อยู่คอยเคียงข้างถึงแม้จะไม่ค่อยกล้าปรึกษาหารือกับเขา
อืม
งั้นครูจะช่วยซ้อมประโยคให้เธอก่อนนะ
ได้ครับ
เวลาที่เธอเนี่ย ถูกล้อเธอ สามารถหาเพื่อนที่ไว้ใจสักคนแล้วก็พูดกับเขาตรงๆว่า เราไม่สบายใจเลยนะเวลาที่โดนล้อ เธอคิดว่าเธอพอทำได้ไหม
อืมันฟังดูยากนิดหน่อยครับแต่ผมก็จะลองดูครับ
เก่งมากเลยจ้า งั้นครูจะช่วยซ้อมประโยคให้เธอก่อนนะ เช่น เราจะพูดว่า เราไม่ค่อยสบายใจเลยเวลาที่เธอเนี่ยล้อเสียงเรา เธอคิดว่าเธอพอทำได้ไหม
ก็พอจะทำได้อยู่ครับครู
เพราะว่าการที่เราเนี่ยพูดสุภาพกับเพื่อนเนี่ยมันจะช่วยให้เพื่อนเนี่ยรู้ถึงความรู้สึกของเราจริงๆ และถ้าเพื่อนยังไม่หยุดล้ออีก ครูจะช่วยพูดกับเพื่อนให้เองเธออย่าลืมว่าเธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะ
ได้ครับครูขอบคุณครูมากๆนะครับ
ไม่เป็นไรเลยจ้า อีกอย่างครูยังมีวิธีที่จะแนะนำให้เธอเนี่ย หากิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ เช่นการอ่านหนังสือหรือว่าการทำกิจกรรมกลุ่มเล็กๆที่เธอสนใจ เธอคิดว่าเธอพอจะมีไหม
ผมว่าผมเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่นะครับ แต่ ผมรู้สึกว่าตอนผมร้องเพลงเนี่ยผมพูดชัดมากนะครับแต่พอ เวลาไปพูดไปอยู่กับคนเยอะๆอะครับผม ไม่ค่อยกล้าพูดแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองพูดไม่ค่อยชัดด้วยเลยครับ
ไม่เป็นไรเลยจ้าเธอแค่อาจจะไม่ยังไม่ชินกับคน มากมาย แต่ มันก็ยังเป็นวิธีที่ฝึกการออกเสียงที่ดีมาก ครูเนี่ยอยากให้เธอใช้สิ่งที่ชอบมาฝึกด้วย มันจะได้สนุกแล้วก็พัฒนาไปด้วยพร้อมกัน
อืมได้เลยครับครูผมจะลองฝึกร้องเพลงบ่อยๆนะครับ
ได้จ้ะ งั้นเรามาตกลงกันนะว่าสัปดาห์นี้เธอจะลองฝึกพูดต่อหน้ากระจกหรือว่าหากเธอกล้าที่จะพูดกับเพื่อนอย่างสุภาพ ครูจะคอยติดตามผลนะ
อืม ได้ครับผมจะลองเอาที่ครูแนะนำเนี่ยไปลองใช้ดูนะครับ จะพยายามทำมันให้เต็มที่ครับผม
ครูภูมิใจในตัวเธอนะ อย่าลืมว่าการที่เธอถูกล้อเนี่ย มันไม่ใช่ความผิดของเธอเลย ทุกคนเนี่ยควรเคารพซึ่งกันและกัน
อืม ขอบคุณมากๆเลยครับครู
เธอรู้ไหมว่าการที่เธอเนี่ยกล้ามาคุยกับครูวันนี้ มันคือก้าวแรกสำคัญมากๆเลยล่ะ
อืมจริงเหรอครับผมนึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆด้วยซ้ำครับ
มันไม่ใช่เรื่องเล็กที่ไหนหรอก ถ้ามันกระทบกับจิตใจเรา เธอรู้สึกยังไง นั่นคือความจริงของเธอ และเธอเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับความรู้สึกนั้นด้วย
อืมขอบคุณมากเลยนะครับครูปกติเนี่ยผมไม่ค่อยกล้าที่จะพูดหรือเล่าอะไรแบบนี้ให้ใครฟังนะครับครู
ครูดีใจที่เธอไว้ใจครูนะ ครูเนี่ยอยากให้เธอรู้ว่าที่เนี่ยคือความปลอดภัยของเธอ เธอจะรู้สึกยังไงก็ได้ที่นี่
ได้ครับ ถ้าเกิดผมรู้สึกแย่หรืออยากได้คำปรึกษาอีก ผมมาหาครูอีกได้ไหมครับ
ได้เสมอเลยจ้ะ ครูจะอยู่ตรงนี้เพื่อเธอเสมอ เธอจะมีปัญหาหรือว่ามีความสุขก็สามารถมาเล่าให้ครูฟังได้
อืมได้ครับผมวันนี้ผมดีใจแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีกำลังใจมากเลยครับ รู้สึกว่าตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ใช่แล้วจ้ะ วันนี้เธอเก่งมากแล้วนะ เก่งสุดๆไปเลย งั้นวันนี้เรามาวางแผนกัน
อืม
สัปดาห์นี้เธอมีเป้าหมายจะทำอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้
ผมคิดว่าผมจะลอง ฝึกพูดต่อหน้ากระจกดูครับสักวันละ5-10นาที
เก่งมากเลย
ก็รู้สึก
เก่งมากเลยจ้ะ เธอมีเป้าหมายชัดเจน ครูเนี่ยไม่ได้คาดหวังให้เธอเนี่ยทำสมบูรณ์แบบหรอกนะ แค่เธอเนี่ยมีความพยายามมันก็มีความหมายมากแล้ว แล้วถ้าเธอพลาดล่ะ สมมติว่าเธอเนี่ยไม่กล้ายกมือถามครู เธอยังคิดว่าเธอยังมีคุณค่าอีกไหม
อืม ก็น่าจะมีครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยผมก็ พยายามอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วครับ
ใช่เลย ครูขอให้เธอจำคำนี้ไว้เลยนะ ความพยายามมันคือความสำเร็จขั้นแรก เวลาที่เรารู้สึกท้อใจก็ให้นึกถึงคำนี้ไว้เลยนะ
ได้เลยครับครู
เอาล่ะ วันนี้ครูอยากรู้ว่าเธอได้อะไรบ้างจากที่เราได้คุยกัน
ผมรู้สึกว่าผมสบายใจขึ้นมากเลยครับ ก็ขอบคุณครูมากๆเลยนะครับที่ช่วยให้คำปรึกษาในวันนี้ก็ถ้าไม่มีครูเนี่ยผมว่าผมอาจจะโดนเพื่อนล้อไปตลอดแน่ๆเลยครับ
ครูดีใจมากๆเลยนะที่เธอเนี่ยกล้าเปิดใจกับครู ครั้งหน้าเธอสามารถมาคุยอีกได้นะ ครูยังอยากฟังเรื่องของเธออีกเรื่อยๆเลย
ขอบคุณมากๆนะครับครูวันนี้เป็นวันที่รู้สึกว่าผมมีความสุขแล้วก็มีกำลังใจขึ้นมากเลยครับ
ครูดีใจที่ได้ยินแบบนั้นนะ ครั้งหน้าถ้ามีปัญหาหรือว่ามีอะไรอยากเล่า สามารถมาห้องได้แล้วได้เลยนะจ๊ะ
ครับครูขอบคุณมากๆเลยนะครับ
โอเคค่ะ สัปดาห์หน้าไว้ครูจะติดตามผลนะ มาเล่าให้กับครูได้นะ
ได้ครับครู
เชิญนั่งเลยจ้ะ
สวัสดีครับคุณครูวันนี้ผมก็มารายงานตัวตามที่ตกลงกันแล้วนะครับ
ยินดีต้อนรับกันกลับมานะจ๊ะ ครูอยากฟังมากเลยว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเธอได้ลองทำอะไรไปบ้าง
ผมลองฝึกพูดหน้ากระจกทุกวันเลยครับครูแล้วก็บางครั้งผมก็ลองอัดเสียงไว้บ้างแล้วพอทีเนี้ยผมลองไปฟังแล้ว ถึงมันจะดูแปลกๆแต่มันก็ ทำให้รู้ว่าแบบพอเริ่มอัดไปนานๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออมันก็จะเริ่มดีขึ้นมาบ้างผมก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มพูดชัดขึ้นมานิดหนึ่งแล้วครับครู
ดีมากเลยจ้ะ เธอใช้วิธีที่ฝึกได้ดีแล้วก็สม่ำเสมอ แล้ว <coughs> เธอได้ลองคุยกับเพื่อนบ้างไหม
อืมครับครูผมลองคุยกับเพื่อนแล้วครับ แล้วเขาก็ ขอโทษผมแล้วครับ เพราะว่าวิธีของครูที่ผมไปพูดแบบสุภาพกับเขาเขาก็เลยพูดสุภาพกับผมด้วยมันทำให้เขารู้สึกว่าผมเนี่ยไม่สบายใจจริงๆกับการที่เขาเนี่ย มาทำแบบนั้นกับผมแล้วตอนนี้ก็เขาขอโทษผมแล้วผมก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมามากเลยครับครู
ฟังแล้วครูรู้สึกดีใจแทนมากเลยนะ นี่คือความกล้าระดับสูงมากเลยนะ เธอรู้ไหม
อืม ครับครู ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าพอผมพูดเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ย แต่พอได้ลองจริงๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันดีมากๆเลยครับครูมันได้ระบายความในใจของตัวเองให้เขาฟังด้วยครับ
ความรู้สึกที่เรากล้าพูดออกมา มันคือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงเลยนะ เธอได้ก้าวข้ามความกลัว ความเข้าใจ และความจริงใจแล้ว ถ้าเธอนิยามเธอตอนนี้ เธอคิดว่าเธอเปลี่ยนไปจากสัปดาห์ก่อนยังไงบ้าง
ผมรู้สึกว่าตัวเองกล้าที่จะแสดงออกมากขึ้นแล้วก็มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นถึงแม้ว่าผมจะยังพูดไม่ชัด100%แต่ผมก็ ไม่กลัวเหมือนแต่ก่อนแล้วครับเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเอง ได้รับคำแนะนำต่างๆจากครูแล้วเนี่ยก็ พอที่จะช่วยตัวเองได้อยู่ครับ
นี่แหละที่เขาเรียกว่าการเติบโตทางใจที่แท้จริง เธอไม่ต้องรอให้ความสมบูรณ์แบบ แค่เธอไม่ยอมแพ้ต่อความกลัว เธอก็ชนะไปแล้ว
ผมขอบคุณครูมากๆเลยนะครับที่ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงได้ จนถึงขนาดนี้เพราะว่าผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขนาดนี้ ก็ขอบคุณครูมากอีกครั้งนะครับผมจะจดจำครูไว้ ในใจนะครับ
ครูเต็มใจมากเลยนะ และครูก็ดีใจมากที่สามารถทำให้เธอเนี่ยเปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนได้ ครูดีใจมากที่เธอเนี่ยยอมเปิดใจคุยกับครู อีกทั้งยังสามารถแก้ไข ความพูดไม่ชัดนั้นทำให้ตอนนี้เธอได้ประสบความสำเร็จแล้ว
อืม
ยังไงเนี่ยถ้าเธอมีปัญหาในครั้งหน้าเธอสามารถมาปรึกษาครูได้ครูสามารถช่วยเธอได้ตลอดเลยและอย่าลืมว่าเธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้วเธอยังมีคนอื่นเพื่อนครูที่ยังอยู่คอยข้างๆช่วยเธอเสมอในยามที่เธอมีปัญหา
อืมได้ครับผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าห้องแนะแนวเนี่ยมีไว้ให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยนักเรียนได้จริงๆครับวันนี้ผมก็ขอบคุณครูมากๆอีกครั้งนะครับที่ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงได้ถึง ขนาดนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับ
จ้ายินดีเสมอจ้ะ
ไว้ถ้าผมมีเรื่องอะไรผมจะมาปรึกษาครูอีกนะครับ
ได้เสมอเลยจ้า
ครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะใช่มีอะไรไหมจ๊ะ ครูเรียกมาวันนี้เพราะว่าครูมีเรื่องที่อยากจะคุยด้วยครูอยากให้เธอทำใจสบายๆนะ
ครับครู
เครียดนะเครียดเลย
<clears throat> กิน
5 นาทีสุกก็ไปแล้ว4 นาที
ฮะ
ใช่อืม
จริงเหรอ ก็ เดี๋ยวไปใส่ฟิลเตอร์ต่อไปนี่ ฝ้าหน้าขาว
อ่านสิเดี๋ยวสิ
ถ้าฝั่งเนี้ยมันขาว แต่พอผมเห็นฝั่งนี้ สรุปนั่งตั้งแต่ไหนอ๋อสวัสดีจ้ะ
ก็
เขาก็ได้ตอบกัน
เวียนกับสม เชิญจ้า
สวัสดีครับคุณครู
เชิญนั่งเลยจ้ะ
ขอบคุณครับ
ทำเพื่ออะไรวะ
คัดตรงนี้ก่อนฉันลืม
โอเค
ยืนหน่อยนะ
ครูภูมิใจในตัวเธอนะ
อ๋อ ได้ได้ได้
โอเคบอลเรื่องที่เราหาเลย
โอเคหนึ่งสองสาม ฉันเริ่มที่ฉัน หนึ่งสองสาม
แล้วก็
12ยังไม่รู้สิบเกือบ 13
สิบสามเมื่อกี้ไงที่เรายังไม่เพิ่มบทไง
เพิ่มบทแล้วเดี๋ยว ต้องก็ไม่ต้องแล้ว
แต่สถานที่โบราณ
คัดคัดคัดเป็นหนึ่งฟาวไม่อยากฟาว
สี่หรือเปล่าสี่นี่ก็นั่งมุมแบบนี้เหรอข้างหน้าปกกล้องเหรอ
ยังไง
มุมคนในตาก็คนในตาแบบนั้น
แบบนี้
แบบนี้เลยเนาะ
อืม
สามส่วนซึ่งเรามุมฉากเนาะ
อืม
โอเค
ก็เรามองหน้ากันโอ เค
Duduk ni kau
หนึ่งสองสาม
kemari ความ
ความคิดใช่ไหม
<coughs> มา <coughs> ถ้าในวันข้างหน้าเธอมีปัญหาหรือว่าความไม่สบายใจเธอสามารถมาปรึกษาครูได้ หรือว่าเธอไม่มีความสบายใจหรือว่าไม่มีปัญหาอะไรก็สามารถเล่าความสุขหรือว่า เล่าความประสบความสำเร็จของเราได้เลย
ได้ครับ
เมื่อไหร่เอาใหม่ <coughs> ถ้าในวันข้างหน้าเธอมีปัญหาหรือว่ามีความทุกข์อะไรเธอสามารถมาปรึกษาครูได้อีกตลอดเลยนะ
ครับคุณครูวันนี้ผมก็มารายงานตัวที่เราตกลงกันไว้แล้วนะครับ
ยินดีต้อนรับ เมื่อไหร่ยินดีต้อน
อืม คาดหนึ่งสองสาม การแสดง อ๋อฉันเดิน ฉันเดินแล้วก็ฉันว่าสวัสดีครับครู
เออใช่ใช่เฮ้ย โอเคเอา
แล้วฉันก็
หันหลังมา
สวัสดี